สวัสดีครับ Hey everybody, it's me, Teacher Kayne. วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษแบบไม่ทางการ พูดภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า colloquial colloquial คือภาษาอังกฤษที่ใช้ในทางสนทนาเฉยๆครับ ที่มันไม่ได้ทางการหรือแต่บางทีไวยากรณ์ก็ไม่เป๊ะ แต่นี่เราเรียกว่า colloquial English หรือ spoken English ก็ได้ครับ มันเป็นภาษาอังกฤษทั่วไปที่ต่างชาติใช้กันเองใช้กับเพื่อนอะไรแบบนี้ ถ้าเราเป็นคนไทยเราเข้าใจนะ เวลาเราคุยกับเพื่อนหรือคนสนิท เราไม่ได้พูดเต็มประโยค หรือพูดแบบเต็มไวยากรณ์ เราพูดสั้นๆง่ายๆ ภาษาอังกฤษเหมือนกัน เป็นไวยากรณ์ที่ทุกคนเข้าใจกัน แล้วก็ใช้แล้วก็ยอมรับกับภาษาอังกฤษแบบนี้ แต่แน่นอนถ้าไปทำงาน เขียนรายงาน เข้ามหาลัยอะไรแบบนี้ ภาษาอังกฤษของเราต้องเป๊ะขึ้น แล้วก็ไวยากรณ์ต้องเยอะขึ้น แล้วก็ใช้ศัพท์ยากขึ้นใช่ไหมครับ แน่นอนอันนี้คือธรรมดา ผมอยากทำซีรีส์เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราใช้แบบทั่วไปในการสนทนากับภาษาอังกฤษทางการหรือยากขึ้นเป็นอีกระดับหนึ่งสำหรับคนทั่วไปกับคนทำงาน อันแรกก็จะเป็นศัพท์สนทนา อันที่สองก็จะเป็นศัพท์ทางการ Number one, say sorry. Sorry อันนี้คือขอโทษใช่ไหมครับ แต่อีกคำหนึ่งทางการก็จะเป็น apologize. Apologize คือขอโทษ เราจะบอกว่า I'm sorry. I am sorry ถ้าเราจะใช้แบบนั้น แต่ถ้า apologize เราจะบอกว่า I apologize. I apologize มันแตกต่างในการใช้ใช่ไหมครับ แต่ความหมายคือขอโทษ อ่ะคำที่สอง go up. Go up ที่แปลว่า ขึ้น หรือเพิ่มขึ้น มันสามารถมีความหมายมากกว่านี้ แต่เราใช้ความหมายแค่นี้ก่อน ถ้าคำทางการก็จะเป็นคำว่า increase. Increase คือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สมมติยกตัวอย่างยอดขาย เพิ่มขึ้น Increase in sales. Increase in sales หมายถึงยอดขายเพิ่มขึ้น แต่ถ้าธรรมดาก็จะบอกว่า go up, go up the sales เราจะต้องเปลี่ยนไวยากรณ์ตามการคุย สมมุติว่า go up อาจจะเปลี่ยนเป็น went up ใช่ไหมครับ เพราะว่า went คืออดีตของ go. The sales went up ก็แปลว่าการขายขึ้นเพิ่มขึ้น โอเค ต่อไป go down. Go down ลดลง go down ใช่ไหมครับ แต่คำทางการก็จะเป็น